สวัสดีค่ะนะคะมาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องของปุ้ย Pui Smile นะคะอ่ะวันนี้ก็มาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วเนาะอย่างที่บอกนะคะว่าปุ้ยมาค้างนะคะที่ Novotel นะคะเกาะสีชังนะเป็นคืนที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้นะคะเราจะ check out นะคะออกจากโรงแรมนะคะก่อนเที่ยงเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ 3 วันเนี้ยปุ้ยยังไม่ได้ถ่ายภาพวิวบรรยากาศรอบๆให้ได้ชมเลยเนาะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเป็นโอกาสดีเนาะตอนนี้ก็ประมาณ5โมงแล้วแหละนะคะพระอาทิตย์ก็ไม่ค่อยจะจ้าสักเท่าไหร่นะคะ อากาศก็เริ่มจะที่จะเย็นลงแล้วเนาะเดี๋ยวปุ้ยจะไปเดินถ่ายมาให้ชมกันนะคะว่าบรรยากาศนะคะ รอบๆโรงแรมที่อยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีห้องแบบไหนบ้างนะเดี๋ยวจะไปเดินรอบๆมาให้ได้รับชมนะคะ ไปแล้วไปกันเลย Let's go นี่จะเปิดประตูออกมานะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่นะคะ โรงแรมก็จะอยู่ติดเขาประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปทางชายหาดก่อนค่ะ ทุกคน ตรงนี้ก็คือแบบวิวบรรยากาศดีมากสวยมากบอกเลย <laughs> มากับผู้บ่าวนะคะ <laughs> ฮายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันต่อค่ะสะดวกสบายนะ <laughs> อันนี้ก็คือภาพจาก GoPro 12 นะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศดีค่ะพระอาทิตย์ก็หายไปแล้วนะ นี่เราชอบอันนี้มาก ๆ เลยทุกคนเดี๋ยว <laughs> เรามองตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้วนี่มันคือดอกหญ้านะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายแบบเป็น time-lapse ให้ดูนะคะ ยามเย็นก็จะประมาณนี้ สวยมากๆ แนะนำนะคะ แนะนำคนที่อยากมาท่องเที่ยวนะ แนะนำเป็น Novotel นะคะ เพราะว่า ถ้าใครต้องการความเงียบสงบนะทุกคน ที่สุดอะบอกเลย <laughs> ช่วงนี้นะคะ ดอกลีลาวดีก็กำลังสวยนะคะ อันนี้ปุ้ยมองมาจากข้างบนเนาะ อันนี้คือห้องที่ปุ้ยอยู่นะคะ ก็จะมีแบบสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะนะคะนี่ก็เป็นห้องนะคะ ที่ปุ้ยอยู่ตอนนี้เนาะ ข้างบนก็จะแบบติดเขานะคะ ทุกคน ตรงนี้เขาก็จะมีแบบชายหาดให้นั่งเล่นด้วยนะคะ แต่เราไม่เคยลงมาเล่นเลยนะทุกคน เพราะมันร้อนมากตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวันนี่คือร้อนที่สุด นี่ก็จะเป็น private ห้องนะคะ มีอยู่ประมาณ 4 ห้องด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วง high season เนาะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ราคาไม่ถึงเท่าไหร่นะ ประมาณ ให้คร่าวๆก็ประมาณคืนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าใครได้ถูกกว่านั้นก็ดีไปนะคะ เดี๋ยวดูสิ อ่ะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ที่ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปแล้วชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย <laughs> เหมือนแบบอันนี้ที่นี่ก็จะมีสะพานนะให้มาถ่ายรูปกันนะ แล้วก็ ถ้าใครเดินทางมานะคะ ทางเรือจากที่โรงแรม อะไรนะ จากโรงแรม เขาเรียกโรงแรมแม่เนาะนะคะ มี2สาขานะ สาขาเกาะลอยเกาะสีชังนะคะ 2ที่เนาะ เรือก็จะมาขนส่ง ส่งของส่งอะไรที่นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะทุกคน <laughs> สวยมาก โอเค ดอกลีลาวดีนะคะ สวยมากนะคะ ไม่ค่อยจะมีดอกเหี่ยวเลยอะ ยังสวยอยู่เลย ว้าว ที่สุด ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ ลงไปท่าเรือเนาะ Welcome Welcome เกาะสีชังฮัท Really Novotel นี่ก็เป็น Welcome นะคะ ศาลาน้อยคอยรัก <laughs> วิวตรงนี้ก็คือสวยฉ่ำอยู่นะ อันนี้ก็คือ เหมือนป้าย Novotel 333 Pier เดี๋ยวไปดูท่าเรือกันค่ะ สวยมาก บางทีก็น่าน้อยใจนะ เพราะว่าท่าเรือที่นี่สวยงามมากๆนะคะ ยกเว้นเรา ไม่ค่อยจะเข้ากับบรรยากาศกันเท่าไหร่ แต่ดูวิวโดยรวมดิทุกคน สวยมากไหมก็ไก่ล้านตัวปะ <laughs> ที่สุดอะ ให้10เต็ม10ได้ไหม สุดยอดมาก โห ชีวิตลืมกดถ่าย ถึงไหนแล้วเนี่ย เอาใหม่แล้วกัน เมื่อกี้ลืมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสะพานสีขาวนะคะ เป็นสะพานท่าเรือเนาะ ก็จะเป็นท่าเรือที่มาจากโรงแรม Novotel นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางฝั่งของเกาะลอยเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะ ก็จะเป็นแบบหาดแล้วก็น้ำใสๆแบบนี้เลยทุกคน ตอนนี้เรือหลายๆลำนะคะ ก็กำลังล่องอยู่เต็มลำน้ำเลยนะ ก็จะเป็นทั้งเรือ เป็นแท่งขุดเจาะน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นเรือขนทรายนะคะ อากาศตอนนี้คือดีงามอ่ะ 5 โมงกับจะ6โมงแล้วนะ พี่ๆดูบรรยากาศโรงแรมที่เราอยู่สิ ท่ามกลางหุบเขานะ แล้วก็อยู่ แบบโดดๆอ่ะ ดูเข้าถึงธรรมชาตินะคะ กินไปกับธรรมชาติมากๆเลย เอ้า มีผู้บ่าวมาหาเราด้วยนะคะทุกคน ตรงที่เขามองดูอยู่นะคะ มันก็จะเป็นสแตนนะ สำหรับให้พี่ๆที่มาตกหมึกนะคะ เขามาตกหมึกกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ เปียบ
Not more videos.
หลังจากที่ชมธรรมชาติเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ เราจะเดินไปที่สระว่ายน้ำด้านบนนะคะ แล้วก็จะไปสั่งอาหารเย็นด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้น บรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคน หลายๆห้องเขาก็เดินลงมาเล่นกันนะจริงๆ เบ้ยบ่าวบัดที่ บ่ มาก โอ้โหเราชอบดอกลีลาวดีแบบ so nice ดอกลีลาวดีช่วงนี้ก็คือแบบสวยมากๆอะทุกคน เนี่ยแบบนี้เลยอะ แต่ละพวงก็คือแบบฉ่ำสวยสุด อะไรเงี้ย มาแอบดูผู้บ่าวบักสีดา อ่ะ พอขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นห้อง private เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าไม่มีสระว่ายน้ำนะ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังแบบนี้นะคะ แต่ว่า เหมือนแบบว่าสองหลังอะ หลังนึงนะคะ จะอยู่ติดกันนะคะสองห้องประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะคะ ข้างบนก็มีอีกนะคะ private เยอะมากๆนะคะ จริง แต่โชคดีนะคะ ที่เรามีสระว่ายน้ำด้วย <laughs> เฮ้ยขิงไปอีกเนี่ยเจ้าของสวนขิงด้วยเนี่ย <laughs> นานทีปีหนนะ น่าจะหลายปีหนด้วย อันนี้ก็เดินขึ้นเนินไปนะคะทุกคน ข้างล่างนี่ก็คือแบบเดินช่ำ ช่ำนี่คือไม่ใช่อะไรนะ เปียกทุกคน อันนี้คือมายามเย็นนะนี่ ถ้ามาแบบตอนกลางวันนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ยับนะบอกเลย หนักกว่าฉ่ำนะจริงๆ เนี่ยทุกคนเราชอบดอกลีลาวดีมาก เนี่ยพอมันออกดอกแล้วมันจะออกพร้อมกันแบบนี้นะสวยมากๆ ยังไม่มีดอกไหนเหี่ยวเลยเชื่อปะ เหมือนมันคงกระพันนะ ว้าว มา กูบาวยังเร็วๆเนี่ย นี่ แอบเห็นนี่ปะ เจ๊เดมอันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนรวมนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตึกของโรงแรมแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นห้องธรรมดานะคะ ทุกคนสามารถมาพักได้นะราคาไม่แรงนะคะ ถ้ามารอบหน้าเราก็อาจจะ มาพักห้องธรรมดาก็ได้เนาะแล้วก็มาเล่นน้ำสระน้ำรวมก็ได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีอาหารด้วย อุ้ย นี่ก็จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีสระน้ำรวมแบบนี้ ดูบรรยากาศ น้ำไหล ว้า จะช่วยน้องขึ้นมานะทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดินกลับห้องก่อนนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวกลับทางนี้ดีกว่า เราจะกลับห้องกันแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวกลับอีกทางหนึ่งแล้วกันนะคะ จะได้ดูภาพบรรยากาศนะคะไปด้วยกันเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง private นะคะ ซึ่งข้างบนนะคะ ไม่ได้มีสระว่ายน้ำเหมือนข้างล่างที่เราจองมานะคะ ราคาก็น่าจะไม่แรงนะคะ เราไม่ได้รู้ราคาที่ <coughs> เราไม่ได้รู้ราคาที่แบบมันชัดเจนนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วง high season ไงก็น่าจะราคาไม่แรงนะคะ ต่อคืนก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ ถ้า private ก็น่าจะประมาณ 3-4 พันได้ประมาณนี้นะ คิดว่า <laughs> นะคะแต่ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาสักเท่าไหร่ก็น่าจะมีเรานี่แหละ ต้นมะขามใหญ่มากทุกคน เพีย โอ้สวยมาก แบบ this view nice เนี่ยดูสวยมากๆข้างบนอะ ทุกคนไม่ได้แล้วเราเจอภาพสวยๆ เราเป็นสาย creator นะ ต้องรีบกดถ่ายเอาไว้นะทุกคนนะ นี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยนะ That's nice อ่ะ เรากลับห้องกันดีกว่า น่าจะเดินไปประมาณหนึ่งซอย โดยประมาณ โดยรวมแล้วคืออากาศดีนะคะ ไม่เสียแรงนะคะที่มาเดินตอนนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงไปตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะมาเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ชมอีกครั้งนะคะในตอนเช้าก็ได้เนาะ นี่นะ มีต้นมะขามด้วยข้างๆห้องนะ สวยมากทุกคน อยากให้มานะคะ ถ้ามีเวลาก็อยากมาพักผ่อนเนาะ พาตัวเองออกจาก safe zone นะคะ แล้วก็มาพบปะผู้คน แล้วก็ มาอันนี้ด้วยนะ มาพักผ่อน relax เนาะ ทำงานก็เครียดแล้วนะคะ ก็หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้างเนาะ ไม่มีตังค์ก็เที่ยวได้นะคะ โอเค ถึงห้องของเราแล้วนะคะ ทาดา